ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่เต้าหู้นะคะเต้าหู้นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ถ้าทุกอย่างเขาสิบ่ใส่เหมือนเพราะว่าหม้อมันเล็กจิ๋วนะคะ นี่ ใส่เต้าหู้ลงไป อุ๊ย <laughs> นี่ใส่เต้าหู้ลงไปประมาณนี้ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาไฟก่อนเบาไฟก่อน นิดนึงนิดนึง เต้าหู้ลงไป นี่โอ้ยน่ากินมาก หอมห่วยห่วยเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะทุกคน เดี๋ยวเรารอให้มันสุกสักพักหนึ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวเราสิใส่ ต้นหอม <laughs> ต้นหอมจะตามลงไปนะคะเต้าหู้มันสุกง่ายอยู่ดอกเนาะ อืม นี่ ว้าว นี่เราเตรียมแนวใส่มาแล้วเรียบร้อยนะทุกคน ใส่ต้นหอมลงไปโดดละ นี่ให้มันหอมๆ ต้นหอมนี้เราจะใส่หมดเลย เพราะว่าต้นหอมมันไม่เยอะนะ นี่ ไหนมันแบบว่ามีสีสันสดใสแน่สักน้อย อันนี้ก็คือเราสามารถทำเอาไว้เฮ็ดกินอีกคาบหนึ่งได้เลยนะทุกคน ว่าคาบนี้ไม่เอาแค่นี้พอ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลดไฟก่อน นี่ เรียบร้อยแล้วทุกคน ดู หืม หมูเด้ง <laughs> หมูเด้งดูหน้าตาเขาก่อนเธอ นี่ โอเคเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อุ้ยเดี๋ยวเหมียวขอชิมในนี้เลยได้ไหม หรือว่าเราจะเอาใส่ถ้วยดีวะ เอาใส่ถ้วยดีกว่า เพราะว่าเตรียมถ้วยมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ เออ เดี๋ยวอันนี้แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวจัดแจงจัดแจงก่อน เปิดไฟก่อนจักหน่อย พึบพึบนี่ เราจะตักอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ หาเบิ้งดีๆเด้อ ตักแล้วเด้ ว้าว นี่ค่ะ ว้าวว้าว เบิ้งหมู เบิ้งทุกคนเบิ้ง อืม ตักเครื่องมาเยอะๆ ตักเครื่องมาเยอะๆ นี่ มาเลย ง่ายๆ เมนูนี้ กินกับข้าวก็ได้ กินซื่อๆก็ได้ สดร้อนๆ มีแห้งค่ะทุกคน นี่ ปิดไฟก่อน ปิดเตาก่อนเด้อทุกคน ขออนุญาต ตืด มาค่ะ เทใส่เลยเนาะ ชึบ โอเค เรียบร้อย นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มจืดหมู เต้าหู้ <laughs> หมูเต้าหู้ของเราเดี๋ยวชิมก่อน ขออนุญาตชิมนะคะ เดี๋ยวชิมน้ำก่อนเด้อจะเข้า อืม อืม อุ้ยหอม บวกหมูบวกหยังเข้าไป คือมันหอมมากทุกคนดู อืม สดร้อนๆ อันนี้คือร้อนจริงร้อนจังเลยนะทุกคน อืม พอดีเป๊ะ อร่อยมากทุกคน